ครับกลับเข้ามาสู่ ช่องใบปั่นนำโชคนะครับนำเลขเด็ดหวยดังมาวิเคราะห์กันอีกนะครับก็ กับสวัสดีทุกท่านนะครับคำเตือนนะครับเป็นแค่แนวทางเสี่ยงโชคนำจัดทำข้อมูลขึ้นเป็นแนวทาง ไป พิจารณากันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็เป็นแนวทางเรามาดู สำนักแรกนะครับเป็นของแอดนางฟ้านะครับ ให้มา ชุดสองตัวนะครับ ชุดสามตัวงวดที่แล้วเข้าใน ส่วนสองตัวนะครับ ก็นำมาเสนอกันอีกนะครับงวดนี้ ว่าลุ้นกันนะครับในแอดนางฟ้าจะมีไหมนะครับ ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับ สำหรับสรุปของสุดท้ายน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับก็ ก็ เอฟ ซี ที่ถามหาของสรุปเลขดับนะครับสรุปเลขดับเดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำเสนอโค้งสุดท้ายไปเลย นะครับ มาต่อกันที่ของ เชฟต้นคนโคราชนะครับก็งวดที่แล้วก็หลุดไปนะครับ ก็ หลุดไปนะครับ วิ่งสองหลุดนะครับวิ่งศูนย์หลุดนะครับหลุดหมดเลย แต่ในส่วนเลขสามตัวนะครับเก้าหลักร้อยเข้านะครับ นะครับ งวดที่สิบหกผ่านไปงวดหนึ่งมาแล้วนะครับหนึ่งกรกฎาคมนะครับเชฟต้นให้วิ่งศูนย์กับห้าล่างนะครับ ศูนย์บนห้าล่างนะครับสลับเชฟต้น งวดนี้ให้มาเป็นศูนย์หลักร้อยนะครับ ศูนย์เก้าสี่นะครับสองตัวเก้าสี่นะครับ ศูนย์เก้าศูนย์ ศูนย์เก้านะครับเลขสองตัว ถัดลงมาก็เป็นศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าสองนะครับเก้าสามเก้าสองนะครับส่วนเลขสองตัว ชุดล่างเรามาดูชุดล่างกันให้อะไรนะครับก็มี ห้าเจ็ด ห้าสาม นะครับแล้วก็ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์นะครับวิ่งศูนย์ล่างนะครับก็เอ้ยไม่ใช่วิ่งห้านะครับขออภัยที วิ่งห้านะครับ ก็ แอดไม่ค่อยสบายนะครับอากาศร้อนก็บางทีทำงานก็อากาศร้อนนะครับ ก็กินยานะครับวันนี้ก็ว่าจะไม่ลงคลิปนะครับ อดไม่ได้นะครับก็ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่ก็ จะได้ดูกันนะครับสำหรับเลขในวันนี้นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะสรุปโค้งสุดท้ายให้นะครับช่วงเย็นเรามีนัดกันนะครับ เรามาดูผัดไปนะครับเป็นเลขของไอ้ไข่นะครับ ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ นะครับใช้เป็นตัวหนังสือพิมพ์นะครับ หก สี่หกสาม สามหกสี่นะครับ สี่หกสามนะครับชุดเดียวนะครับ นะครับเป็นแนวทางสำหรับไอ้ไข่วัดเจดีย์เดี๋ยวจะมีอีกสองฉบับนะครับให้ดูกัน นะครับเทียบกันเลยว่า รูปแบบแต่ละ อาจารย์ที่ ตีความหมายออกมาหรือเป็นเลขเสียงทายออกมานั้นเจ้าไหนจะให้แม่นครับ เรามาดูไอ้ไข่นะครับ ชุดสามตัวเจ็ด หกแปดนะครับเจ็ดหกเก้าออกไปแล้วหรือจะลดแต้มแค่เจ็ดหกแปด อ่า สองตัวก็จะมีสองแปดนะครับห้าแปดนะครับเป็นแนวทาง ไปวิเคราะห์วิคิดพิจารณากันนะครับ ถัดไปก็จะเป็นของไอ้ไข่อีกนะครับ ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับมาดูกัน นะครับ ครับถัดมาก็เป็นไอ้ไข่วัดเจดีย์อีกฉบับหนึ่งนะครับเป็น อ่าเป็น น่าจะเป็นพระพระพุทธรูปเหมือนเขานะครับ แล้วก็มีสร้อย ข้อมือนะครับ หรือเป็นตะกรุดอะไรสักอย่างนะครับก็โพสต์ขึ้นมาบอกว่าไอ้ไข่วัดเจดีย์ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับก็ เป็นแนวทางเลขสามตัวนะครับน่าจะเป็นไม่มีชื่อนะครับก็มันเป็น อ่า เป็นนิตยสาร สลับหวยนะครับก็มี เลขที่ให้มานะครับมีแปดศูนย์หนึ่ง หกสี่หนึ่ง แปดศูนย์ ศูนย์หกนะครับสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับสำหรับไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ ติดตามก็เข้ามาแล้วก็ติดตาม ดูให้จบคลิปนะครับจะมีเลขอีก นะครับมาดูเลข วิเคราะห์เลขฉลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับ รอผล ใน นะครับแอดนิตินะครับคำนวณสุดแอดนิติเข้ามาทุกงวดนะครับ สำหรับ เอฟ ซี แอดนิตินะครับก็มาดูกันนะครับชุดสามตัวให้มามีอยู่สามชุดจริงๆนะครับงวดนี้น้อยน่าน่าลงทุนนะครับ สลับให้เยอะแล้วเราจับเลขไม่ถูกนะครับสลับให้มาน้อยเราก็น่าลงทุนนะครับ เรามาดูกันนะครับงวดนี้แอดนิติให้สามตัว หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับให้อะไรมานะครับ ค่าเฉลี่ยออกมาแล้วนะครับ สรุป การวิเคราะห์ จาก คำนวณนะครับก็ให้มาแล้วสามตัวผมไม่เอ่ยนะครับ ให้มาดู ชุดสองตัวนะครับสองตัวให้มาสิบสี่ชุดนะครับ ก็มีศูนย์สี่นะครับหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ด สองหนึ่งแล้วก็สองหก สามหนึ่ง สามห้า สามเก้า แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปด แล้วก็เก้าสี่นะครับ เก้าห้า เก้าเก้านะครับสี่ชุดสำหรับแอดนิตินะครับ เอฟ ซี ที่ รอคอยตามหากันก็ นำมานำ มาไปวิเคราะห์กันนะครับ ไปวิเคราะห์กันนะครับเพราะว่าแอดนิติค่อนข้างจะแม่นอยู่นะครับสำหรับเลขสองตัว นะครับ สามตัวก็ให้น้อยก็น่าจะ ตรงใจ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็ เป็นแนวทางให้สำหรับทุกท่านนะครับชอบก็จัดนะครับขัดก็ผ่านนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ ติดตามอยู่นะครับก็ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ติดตามคอมเมนต์ ให้มาถามนะครับว่า ตัดเลขดับสรุปเลขดับให้อย่างนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้เลขดับที่ น่าติดตามนะครับเรามาดู แอดนิติผ่านไปนะครับเรามาดู เลขของแม่จำเนียรนะครับมีอีกฉบับหนึ่งนะครับ ออกมาล่าสุดนะครับ นะครับแม่จำเนียรนะครับผมขยายให้ใหญ่นะครับ เป็น ชุดเลขเด่นเจ็ดนะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ สามเจ็ดสี่นะครับล่างก็มีศูนย์หก หกศูนย์ หกสี่ สี่หกตัวเดิมอีกแล้ว นะครับแม่จำเนียร ผัดไปก็จะเป็น แม่จำเนียรกับแม่ บรรดาแม่ๆนะครับงวดที่แล้วก็เข้านะครับ เรามาดูงวดนี้นะครับของแม่จำเนียรก็มาแล้วนะครับอีกฉบับ ที่เป็นเลขขายดีนะครับ เป็นสองแปดนะครับมีสองแปดแล้วก็สี่แปด หกแปด หนึ่งห้า หนึ่งสี่ สองห้า แปดเก้า สองเก้า ห้าแปดนะครับห้าแปดกับแปดเก้านี้เลขสวยอยู่นะครับ ก็แคปหน้าจอไว้ดูนะครับท่านผู้ชมก็จะมีเลขของม้าสีหมอกอยู่ในฉบับนี้นะครับ แล้วก็จะมีนิตยสารรับรอย อาจารย์กอไก่นะครับม้าสีหมอกนะครับเลขเด็ดแล้วก็หนูผีนะครับอยู่ใน ช่องเล็กๆนี้นะครับ ให้นำไปพิจารณากันดูนะครับ เรามาดูสถิติย้อนหลังดีอย่างไรของแม่จำเนียรลอตเตอรี่นะครับ นะครับ แม่ จำเนียรอ่อนนุชกับแม่ จำเนียรฉบับจริงนะครับสาขาลูกกับสาขาแม่นะครับมาดูกัน นะครับให้มานะครับงวดที่แล้วหกสี่ตรงๆไหมครับ ตำแหน่งเดียวกันเป๊ะนะครับเราเปรียบเทียบกันนะครับ เลขชุดเดียวกันหมดเลยแต่เปลี่ยนเป็นปก เปลี่ยนเป็นปกสีเหลืองนะครับต้นฉบับคือสีชมพูนะครับเรามาดู อชอบอคมชอบส่วนตัวนะครับ คมชอบส่วนตัวนะครับก็ไม่มานำเสนอกันนานนะครับก็เขาลงให้ตั้งแต่วันที่สิบเก้านะครับ ก็แอดก็นำมาลงในวันที่ ยี่สิบเก้าเนี่ยนะครับ ก็ รอข้อมูล มานะครับให้มันนิ่งแล้วจะเป็นใบแท้โดยตรงนะครับ แรกๆปลอมหรือแท้หรือเท็จอย่างไรถ้าเลขออกตัวนั้นมันก็จะมีคนติดตามไปเยอะนะครับที่ ตามไป Copy ค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้ ภาคหลังๆมาก็จะหมดความขลังความ ไม่เฮงกันแล้วนะครับที่บรรดาเลขแม่นๆนะครับเหมือนเชฟต้นนะครับก็ พอหยุดไปแล้วก็เลขก็ไม่เข้านานนะครับ ก็คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวสรุปโค้งสุดท้ายให้ ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ